อ่าพอดีพอดีผมยังไม่ได้เดินนะลองเดินสักหน่อยเดินเดินดูสักหน่อยนะครับผมเดินดูไปทางนี้นะครับว่า อ่ามีคนเยอะหรือเปล่าโซนนี้ อ่าจะได้ดูบรรยากาศไปด้วย เนี่ยทุกท่านดูนะดูในคลิปนะว่า อ่าอายุนะของคนมาเที่ยวอายุเท่าไหร่กันให้ดูนะฮะ อ่าเป็นเป็นเหมือนที่ผมพูดไหมค่าเฉลี่ยของ อายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ยนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะผมยังตกใจนะว่าเอ้ยอำเภอนี้ทำไมแบบ เด็กเยอะจังเลย ฝั่งนี้คนจะไม่แน่นมากนะครับ อ่าเพราะว่าเป็นเป็นฝั่งที่แบบคนแบบอ่าไม่ไม่ค่อยข้ามมา แต่แต่ก็ถือว่าเยอะนะครับนี่ อ่าฝั่งที่เป็น อ่าป้ายไฟนะครับผม อ่าแต่คนก็มานั่งเยอะนะฝั่งนี้ อ่าอาหารการกินก็มีมาขายกันบ้าง นะครับ
ที่บรรจุเข้าไปนะคะก็จะต้อง มีปริมาณที่พอดีแล้วก็ ได้เวลาที่เหมาะสมว่าจะตั้งอยู่ได้เป็นประมาณกี่ชั่วโมง
แต่ว่าก็จะมีเสียงเพลงนะมาทางนี้
ที่มีฝนไม่ลงเพราะว่ามันไม่หนาว
ฝั่งนี้เป็นมอเตอร์ไซค์จอดเยอะ ผมก็ยังไม่เคยเดินมานะมาตั้ง มาอยู่ตั้งแต่วันที่สี่นะยังยังไม่เดินมาทางนี้เลย เพราะว่ามันไม่มีคนสักวันเลยมีวันนี้แหละที่มีคนเยอะ ปกติมองมาไม่ถึงยี่สิบคนนะฮะ
ได้จาก
แล้วโชคดีมากวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ
เรือไฟจะไม่มีนะคะ ตอนนี้เราเรือไฟของลำที่หนึ่งนะคะหมู่ที่หกนะคะกำลังมานะคะของดีต้องรอชมนะคะเพราะว่ากว่าจะจุดกว่าจะจุดไฟครบสิบดวงเนี่ยนี่ท่านก็ได้อยากกลับทั้งหมู่บ้านเป็นสี่
เล็กเล่ากันแล้ว
ดวงนะคะแล้วแต่การออกแบบการรังสรรค์
บรรยากาศบ้านๆนะ
ของเรือไฟในแต่ละปีจะใช้ตะเกียงจำนวนไม่เท่ากันนะคะ ก็ต้องรอหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ดึกนะคะเวลายังไม่ถึงสองทุ่มนะคะ
บรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับผม
บางท่านนี่ก็นอนดึกอยู่แล้วนะคะเป็นดาวติ๊กต็อกนะคะสำหรับประเพณีที่ดีงามที่ดีงามของเรานะคะเป็นหนึ่งปีมีครั้งเดียวไม่น่าจะเสียเวลาที่จะ
อ่า เผื่อคน มุมนี้ก็สวยนะครับบรรยากาศดี
รอคอยชมของดี ซึ่งถ้าพลาดวันนี้นะคะต้องรอหนึ่งปีนะคะคุณหน่อย ค่ะซึ่งปีนี้นะคะก็จัดเป็นปีที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ
ก็มานั่งรอดู
ใช่ค่ะเป็นครั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เด็กเด็กนักเรียนบางคนนะคะบอกว่าเห็นไหมเกิดแล้วก็ตอนนี้เรียนจนจบมหาลัยแล้วก็ยังมีประเพณีนี้อยู่นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีงามสำหรับเยาวชนรุ่นหลังที่จะได้รักษาอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของเรา ไว้ชั่วลูกชั่วหลานนะคะตอนนี้กำลังเคลื่อนลงมาแล้วนะคะกำลังจุดเสร็จใหม่ๆนะคะ แล้วนอกจากจะมีทีมจุดไฟแล้วนะคะคุณบุญหน่อยก็ยังมีทีมประคองเรือด้วยนะคะ เพราะว่าในลำลำในลำน้ำพุของเราอ่ะจะเป็นลักษณะจะมีสันจะมีดอนเป็นบางช่วงนะคะต้องมีผู้ชำนาญในการนำเรือลงมา ถ้ามาไม่ดีแล้วเรือล่มนะคะเรามีเรือจากสี่ตำบล ซึ่งปีนี้ด้วยจำกัดด้วยงบประมาณจำกัดด้วยบุคลากรแล้วก็มีข้อจำกัดหลายอย่างก็เลย
สามสี่วันที่แล้วไม่มีคนเลยผมมา
เราเฉพาะ ตำบลเต่างอยซึ่งตำบลเต่างอยมีความสามารถเป็นต้นแบบ
ผมอยู่นี่ตั้งแต่วันที่สี่ ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเลย
สมัย
ถือว่าน้อยอ่ะมีวันนี้แหละที่มันเยอะเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้าย
ก็ ที่ไหลเรือไฟโบราณ แม้ว่าเราจะมีข้อจำกัดแต่ว่าเราก็สามารถที่จะจัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะคะไม่แพ้ที่ไหนๆนะคะใช่นะคะเพราะว่าเรือไฟทั้งเรือไฟกลางวันและเรือไฟกลางคืนของทั้งเจ็ดหมู่บ้านในอำเภอเต่างอยก็สวยงามมากนะคะ
อ๋อไม่ได้แข่งขัน
ตอนนี้ท่านผู้ชมก็หลั่งไหลมาแล้วนะคะ เราไม่สามารถเปรียบเทียบ เรือไฟของนครพนมได้เพราะว่าลักษณะเรือไฟนครพนมจะเป็นแค่
แต่ปีนี้ไม่มีนะคนดังๆมาไม่มีนะปีนี้
แต่ของอำเภอเต่างอยนี่จะเป็น สองสามสี่นะคะคือมันจะมีเลเวลที่ไม่เหมือนกันนะคะเราไม่เปรียบเทียบเพราะว่าความยิ่งใหญ่ของลำน้ำโขงกับความยิ่งใหญ่ของลำน้ำ
ผมรู้จักแต่ลุงพล <laughs> หัวเราะเลย มาเคยติดตามข่าวบ้านกอกไหมเนี่ย ไม่เคยติดตาม
ตอนนี้มี
ไม่ดูข่าวเลย
ทางเมาส์
ปิดโทรทัศน์เลย
ปีนี้พิเศษสุดนะคะการเดินแบบชุดไทยราชนิยมทั้งแปดแบบ
เอาสมัยนั้นเขามาดังจะตาย
โอ้โห นี่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะใช่เพราะว่าคิดภาพไม่ออกว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ใช่เพราะเรามีข้อมูล
แล้วได้มาดูได้มาดูไหมครับเนี่ย อ๋อเขามาเปิดงานหรือว่าเขามาทำอะไรตอนนั้น
แรกว่าเรา นะคะแล้วก็บอกว่าเอาใครจะไปเดินเพราะว่าทุกคนต้องลงทุนทุนเสื้อผ้าหน้าผม
อ๋อมาโฆษณา
แต่ว่าผลออกมาคืนนี้เป็นไงคะไม่มีใครยอมใครคะไม่มีใครยอมใคร
อ๋อ โชคดีมากเลย
ปีหน้าต้องยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะแน่นอนค่ะน้องน้องปีได้บอกว่าเราจะไปเป็นตัวแทนไปเดินที่
ที่ไม่ได้ติดตาม <laughs>
งานแห่ปราสาท
ไม่ติดตามดีแล้ว
ก็ไม่คิดดูก่อนนะคะหรือว่าจะไปเมืองคานดีใช่เราชอบไปเมืองคานนะคะเราสายนอกนะคะเดิน
เออแต่ว่าดูข่าวอยู่ แต่ไม่ได้ติดตาม สองศาลแล้วรู้รู้ใช่ไหมฮะ
เดินพรมแดงไปเมืองคานเป็นอะไรที่เรา
รู้ใช่ไหมว่าศาลตัดสินสองศาลแล้ว
ปีต่อไปไม่แน่นะคะเราอาจจะรณรงค์ให้กับท่านผู้ชมนะคะใส่ชุดไทยมาชมการ
เอ้าแต่ว่าไม่ได้ดู ศาลตัดสินสองศาลแล้ว
งานประเพณีไหลเรือไฟ
ก็ลงโทษนั่นแหละครับ ลงโทษลุงพลจำคุกยี่สิบหกปี
ให้ชมค่ะ ไม่ใช่คานนะคะเมืองคาน เป็นอะไรที่ฮอลลีวูดไม่ใช่ค่ะเป็นอะไรที่ดาราไออย่างเช่นน้องชมพู่อารยานี่ต้องไปดูทุกปี
ตอนนี้ก็ อยู่เรือนจำจังหวัดนครพนมยังไม่ได้ออกนะ ก็ประกันตัวอยู่แต่ว่าศาลไม่ให้ประกันตัว
อันนี้เป็น
ครับ
เป็นความใฝ่ฝันของดาราไทยหลาย ๆ ท่านซึ่ง
เขียนตอนที่ไอ้มีคนมาสนับสนุนเขา
ก็ไม่สามารถไปได้ทุกท่านนะคะถ้าไม่มีเส้น
เบื้องต้นนะ
อืม
แรกๆนะ
อืม
บ้าน
สำหรับปีนี้นะคะชุดฟินาเล่ของเรานั้นได้รับเกียรติจากท่านพ่อเมืองคนเต่างอยของเรานะคะผู้บุญผู้บารมี
ตอนนั้นบ้าน
อ่าอ๋อสมัยนั้นยังไม่มีฝาบ้านเขาเรียกว่ายังไม่มีฝาบ้านครับตอนนั้น
นะคะซึ่งเป็นผู้ที่ คุณนายแบบสวยมากนะใช่เป็นผู้ที่สาวสองมากนะคะ
ปลูกบ้านเฉยๆแล้วก็เอาผ้ามาครอบเหมือนกระต๊อบอะไร
หล่อสาวสวย
อ่าใช่ใช่ครับ
ก็
แล้วก็มานี่ได้
ยังมีหลาย ๆ ท่านนะคะที่ทีมของเราแล้วก็มี
อะไรอะไรมาให้แหละ
มาคนขนของมาให้คนบริจาคของให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขารวยแล้วรู้ไหมว่าเขารวยแล้วนะ
พี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเต่างอยบอกว่าคุณนายสวยมากคุณนายสวยจังเลยแบบนี้เราก็โอ้ยเราก็สวยอ่ะสวยจริงๆนะคะก็ชื่นชมนะคะ
<laughs> รวยแบบนี้ไม่เอา
โดยเฉพาะท่านนะคะ
โอ้ นะ
ในชุดผ้าครามแล้วนะคะ เป็นของชาวจังหวัดสกลนคร
อ๋อก็ชวนไปแต่ก็ไม่ได้ไป
ใครใส่ก็สวยค่ะยิ่งคนสวยอยู่แล้วยิ่งสวยนะ
โอ้เสียดายนะถ้า ถ้าคุณแม่ไปคุณแม่อาจจะได้ของบริจาคก็ได้ เขาแจกของกันกินกันลืมๆเลยนะตอนนั้นน่ะ อืมจินตหราไปร้องเพลงเต่างอยแล้วก็ไปตำส้มตำนั่นน่ะ
นะคะเสียง ไป เรือไฟให้โชคนะคะจากทางโน้นนะคะ เราสามารถที่จะ
อ๋อจินตหราไม่ใช่
ไปเสี่ยงโชคได้นะคะบัตรละยี่สิบบาทเรามีรางวัลใหญ่นะคะ
อ๋อแต่ทำไมปีนี้ไม่ค่อยเห็นมาเลย เออ
รางวัลใหญ่ปีนี้คือ รถจักรยานไม่มีไม่มียนต์นะคะจักรยาน
เออแต่แปลกทำไมปีนี้ไม่มาเลย
เพื่อนเขาตายแล้วคนที่เป็น
จักรยานเฉยๆนะคะไม่มียนต์รณรงค์แบบเออรณรงค์ธรรมชาตินะคะ
ที่ เป็นเสี่ยวกันนะนะ
อ๋อเพื่อนเสียแล้วเขาเลยเขาก็เลยไม่มาอาจจะเป็นไปได้
ก็ใช้อะไรที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเพราะว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ให้
ตอนนี้เพื่อนอะมาบ่อย
มลภาวะมันมลพิษแก่อากาศแล้วก็เอาจักรยานไปก่อนก็แล้วกัน
เออมาทุกปีเลยใช่ไหมทุกปี เข้าใจแล้วว่าจินตลาทำไมถึงไม่มา
มีเงินแล้วค่อยเติมยนต์ทีหลัง
เพื่อนเสียแล้ว
เพื่อนเขาเสีย
ปีหน้านะคะคาดว่าปีหน้านะคะไม่สากล
เพื่อนเสียแล้วก็เลยไม่มาอีก
วันนี้เป็นทีมงานจากสกรไหมคะหรือว่า หรือว่าจากไหนคะ คือสุดท้ายนะคะเรือไฟให้โชควันนี้ทีมงานของสกรค่ะสตง
อ๋อ <laughs> อ๋อเพื่อนเขาก็คือลุงพลพูดบ้าไปแล้ว
ได้แวบแล้วค่ะ
ตามมุกแม่เราไม่ทัน
เออรับมุกไม่ทันเลยโอ้ยนึกว่าเพื่อนคนไหนเนาะ
เพื่อนอยู่บ้านนี้ก็มีเขาเป็นเสี่ยวกัน
เอาละแม่เขาเดี๋ยวให้
อ๋อเพื่อนเป็นเสี่ยวกันจริงๆก็มีอยู่อ๋อมี
สำหรับปีนี้นะครับก็
อ๋อ
มีพี่น้องประชาชนของเรานะครับให้ความสนใจ
เออ ส่วนอีกคนนึงก็ลุงพลว่าอย่างนั้นอ๋อ
เมื่อทุกปีที่ผ่านมานะครับ
อ่า อ่าอ่า
ปีนี้
อ่าเป็นไปได้
ดีหน่อยครับฝนไม่ตกนะครับก็คงจะได้ชมเรือไฟสวยงาม
อืม อ่ามากับลุงพลนะสมัยนั้นนะ
ก็ ที่ตะการตานะครับก็ที่สำคัญนะครับ
อ่า ลุงพลไม่ได้มากับจินตลานะจินตลามากับลุงพล
สวยมากสวยน้อยนะครับ แต่ที่จริงก็คือสวยไป
อ่าก็คุยกันสนุกสนานนะครับไม่มีอะไร
คนทำทำด้วยความตั้งใจนะครับค่าทุนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับยังไงก็ไม่พออยู่แล้วนะครับทุกคน
อ๋อเบียดเดินเบียดตัวกันเลย
ถามว่าพอแล้วช่วยกันเนาะนะครับ อย่างตอนนี้นะทุกคนก็
มีแต่ส่วนเสีย
อ่ะเอาไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมขอบคุณและสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับมีความสุขก็ได้กำไร